รบกวนแนะนำนิดนึงค่ะว่าพี่มาจากร้านอะไรอะคะ
อ๋อ รวมสินครับ
รวมสินเอ่ออยู่แถวไหนอะคะ
แอร์ อยู่ที่ หนองแขมอ้อมใหญ่
อ๋อไม่ทราบว่าร้านพี่นี่เปิดมากี่กี่ปีแล้วคะ
เปิดมาได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีใช่ไหมคะเอ่ออยากทราบว่าเอ่อเริ่มต้นเนี่ยพี่รู้จักปั๊ม IMPERIAL ยังไงอะคะ
รู้จักปั๊ม IMPERIAL จากร้าน เค เค ครับ
อ๋อแนะนำให้ใช้ปั๊มเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ ก็คือทีแรกไปซื้อก็คือมี มีปั๊มรุ่นนี้อย่างเดียวนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่จะใช้ปั๊ม IMPERIAL ก็ใช้ของ OKURA ซึ่งไปซื้อจากห้าง
ค่ะ
ไอ้พวกเดอะมอลล์อะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็โฮมโปร
ค่ะ
ไปซื้อมาใช้แล้วก็ไม่ทนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเจอที่ร้าน
ค่ะ
เค เค ซึ่งไปซื้อร้านซื้ออะไหล่แอร์ประจำ
ค่ะ
ครับผม ก็รู้จักตรงนี้ก็คือว่าไปซื้ออะไหล่แอร์ร้าน เค เค
ค่ะค่ะ
แล้วก็เจอปั๊มยี่ห้อนี้ไม่เคยใช้มาก่อน ก็พอดีปั๊มตัวนั้นโอคุระมันเสีย ก็เลยเอาลงมาใช้ดู
ค่ะ
ทีแรกก็ไม่มีใครแนะนำว่าดีหรือไม่ดียังไง
ค่ะ
เอามาใช้ดูแล้วเห็นแล้วว่าความคงทนมันดี
ค่ะค่ะ
ใช้มาสักระยะหนึ่งก็ได้ประมาณสักสามปี มันก็มีเสื่อมบ้าง
ค่ะค่ะ
เพราะใช้งานหนักก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ค่ะ
ซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ทีนี้ก็หาศูนย์ซ่อม
ค่ะ
ตัวเก่าขึ้นมา ก็รู้จักมาจากร้าน เค เค
ค่ะ
แล้วก็มาเอามาซ่อมที่นี่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ประมาณแปดเครื่อง
อืม
ซึ่งแยกสาขาของ IMPERIAL อย่างเดียวเลยครับ
ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไร อ๋อค่ะ
ไม่มีอย่างอื่นเลย
ค่ะค่ะ
IMPERIAL รุ่น ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่คือ IM-TECH ผมไม่รู้ ผมยังไม่รู้จัก เพราะผมยังไม่ได้ใช้ ผมยังใช้ตัวเก่าอยู่
เอ่ออยากทราบว่าจุดที่ประทับใจใน IMPERIAL ในปั๊มอัดฉีด IMPERIAL เนี่ยคืออะไรอะคะ
ก็คือแรงอัดแรงฉีดดีนะฮะแล้วความคงทน
ค่ะค่ะ ค่ะ
รูปลักษณ์นี่เป็นส่วนประกอบครับ
อืมค่ะแล้วเอ่อต่อไปในอนาคตเนี่ยปั๊มตัวต่อไปที่พี่จะเลือกใช้ถ้าเกิดว่าตัวที่พี่ใช้อยู่แล้วมีมีมีปัญหาเนี่ยต่อไปคือพี่จะใช้ของยี่ห้ออะไรอะคะ
ก็คงจะใช้รุ่นนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
IMPERIAL เหมือนเดิม เพราะว่าเมื่อประมาณวันอาทิตย์ที่แล้วประมาณสามวัน สองสามวันเนี่ย มีเอ่อพวกอะไร น็อกดาวน์เซลอ่ะพวกเนี้ยมาเขาบอกมาเสนอรุ่นหนึ่ง ผมจำยี่ห้อไม่ได้ เขาบอกว่าแรงอัด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาร์ เขามา test อะไรให้ ผมก็ไม่เอา
ค่ะ
เพราะว่าผมผมบอกว่าใช้อันนี้ดีกว่า
อืม
ที่ผมใช้